พวกเราชาวกสรจังหวัดน่าน ขอชื่นชมและส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่กล้าหาญอดทน และเสียสละต่อสู้กับสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เพราะท่านคือฮีโร่ของคนไทยทุกคน พวกเราทุกคนขอปรบมือดังๆ ส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านค่ะ อยู่บ้านปลอดภัยห่างไกลโควิด กสรห่วงใย ส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆ ประสานประโยชน์ทุกฝ่ายเราไม่รอรี เพื่อคุณภาพชีวิตแรงงานที่ดีอีกทั้งการ